กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ในเกม Black Clover M แล้วก็มาอยู่กันในการรีวิวเจมเมเลโอนาเวอร์มิลเลียนหลังจากที่ผมได้มาแล้วเล่นหนึ่งวันรู้สึกเป็นยังไงสำหรับตัวละครตัวนี้จัดทีมแบบไหนโกงที่สุดนะสำหรับเจเมเลโอนาปั้น status แบบไหนอ่าทำยังไงให้มันแรงเดี๋ยวเรามาพูดถึงในคลิปนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเจเมเลโอนาเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวแท้งปกติหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแค่ย้ายเซตไอ้พวกแบบตัว damage ใช่ไหมอ่าตัว damage ตอนนี้คุณปั้นตัวไหนอยู่ก็แค่เอาเซต artifact อะไรต่างๆเนี่ยย้ายเข้าเจเมเลแค่นี้ก็เล่นได้แล้วมันไม่ได้เหมือนกับแอตตาที่ต้องโอ้โหปั้น status นะครับผมยิ่ง def เยอะก็จะยิ่งตีแรงใช่ไหมอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองว่าเฉยๆนะครับผมแต่จริงๆมันไม่เฉยนะครับพอเทียบกับตัวละคร damage ปกติแล้วเจเมเลโอนาเนี่ยโกงแบบมหากาพย์แห่งความโกงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันแล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมว่าขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับบอกได้เลยว่าเติมถูกกว่าการเติมเองลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันนะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกม Black Clover M บน พี ซี นะครับผมก็แนะนำเป็นรายได้ของโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer เก้า นั่นเองครับบอกได้เลยว่าลื่นไหลทุกการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่อยู่ในมือถือเนี่ยก็สามารถนำมาเล่นบนคอมได้โดยผ่านโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer เก้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันทีนี้นะครับผมเรามาพูดถึงในด้านของการจัดทีมกันดีกว่าผมเนี่ยจัดทีมแบบไหนสำหรับส่วนตัวของผมนะผมไปเจอมาหลายทีมแล้วผมรู้สึกว่าแม่งเฉยทุกทีมเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อทีมชาลอตนะครับผมแล้วก็จะเป็นไอ้อะไรนะเวนแจนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่อยู่กับเจเมเลอ่ะอันนั้นถามว่ามันโกงไหมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แรงมันก็โกงแต่มาเจอทีมนี้บอกเลยว่าไม่ได้เกิด <laughs> ซึ่งทีมที่โกงที่สุดนะครับผมอ่าสำหรับผมแล้วกันผมคิดว่าตัวนี้แหละเป็น meta มากที่สุดแล้วกับอ่าทางด้านของ healer อย่างเจแม่มดเขาก็จะมีการ heal แรงตาม dot ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขามีสองดาวแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีสองดาวเก็บลงคลังครับนะครับผมเล่นไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีสองดาวอยู่แล้วควักมันขึ้นมาครับตัวนี้เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เจเมเลเนี่ยโกงมากๆเลยนะครับผมอ่ะเรามาพูดกันนะครับผมสำหรับเจเมเลมันเป็นตัวละครแบบไหนเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเป็นตัวละคร damage ตัวหนึ่งนะครับผมที่เราใส่มาเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมการ set skill ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับแม่มดแม่มดเราก็จะมีการใช้ skill ที่สองนะครับผมเพื่อแปะ dot เพิ่มเติมด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ประสานเพื่อให้อ่าเจเมเลเนี่ยใช้การประสานนะครับผมความเก่งของเจเมเลอยู่ที่ไหนอยู่ที่การประสานนะครับผมแล้วแต่คุณนะว่าเฮ้ยคุณอยากจะใช้ให้เจเมเลประสานก็ได้นะครับผมแต่ถามว่าถ้าคุณเอาแม่มดเข้ามาแล้วผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับผมมันจะดีที่สุดเนาะเนื่องจากเราไม่ได้ใช้ ulti ถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti ไปใครจะลดเลือดแอตตาใช่ไหมและบอกได้เลยว่าเหมือนฆ่าตัวตายเราไม่ได้มีอมตะครับเราไม่ได้เล่นทีมแดงล้วนสำหรับใครที่เล่นทีมนี้อยู่แล้วเปิดทางด้านของ ulti แม่มดอย่าหาทำนะครับผมเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายใช้แบบนี้ก็พอนะครับผมซึ่งทางด้านของไอการเผาไหม้ของเจเมเลเนี่ยมันแรงพอๆที่จะทำให้แอตตาเนี่ยเข้าสู่สถานะ anti magic ได้เลยทั้งๆที่เขาเนี่ยเลือดเต็มหลอดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมันแรงมากครับโดยทีมนี้ทั้งแรงทั้งถึกส่วนต่อไปการทำงานของอาเจชาลอตนะครับผมก็เอามาเปิด buff ซึ่งเป็น buff ที่โกงมากลดความเสียหายได้เถื่อนนะแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อเพิ่ม เอช พี ด้วยนะครับผมจะได้ใช้ spam ulti รัวๆนะด้วยความที่ว่าทีมนี้เนี่ยมันไม่มีตัว damage ชาลอตเนี่ยจะเพิ่มแต้มให้กับตัวเองเนาะและทีนี้ ก็คือการ์ดอาวุธประจำตัวของเจชาร์ลอตเนี่ยจะไม่จำเป็นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไปใส่อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแสงจันทร์หรือการ์ดตัวนี้ก็ได้ที่มันจะเพิ่ม เอช พี นะครับผมถ้าเกิดว่าเพิ่ม เอช พี คืออะไรก็คือม็อบโลให้ดีขึ้นนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้แบบผมก็ได้นะครับผมอ่ะดังนั้นใครที่เล่นทีมนี้อยู่ไม่แนะนำทางด้านของการ์ดประจำตัวของชาร์ลอตนะยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยมีการกดมือเอง ถ้าเกิดว่าเรามีการกดมือเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าเราจะให้เจาะเกาะกับตัวไหนก็ให้เป็นทางด้านของเจเมเลอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเซตทีมกันบ้านยังไงก็ไม่ควรที่จะใส่การ์ดประจำตัวของตัวเองอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็แอตตาคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมหลายๆคนก็คงปั้นมาแล้ว เป็นการเปิดโล่ปล่อยมันวน loop ซ้ำๆแบบนี้แหละนะครับผมเอาไว้พลิกเกม <laughs> ได้ไม่ได้มีอะไรเลยตัวละครตัวนี้แบบบางครั้งอ่าเลือดเต็มอยู่ใช่ไหมแล้วมันโดนไฟอ่ะแปะขึ้นมาแล้วมันเข้าสู่สถานะ anti-magic ปั่นทีฝั่งนู้นนะครับผมต่อให้เป็นเจเมเลก็ตายยกตี้ <laughs> อันนี้ก็ใส่มาเฉยๆนะครับผมทีมก็จะเป็นประมาณนี้อธิบายมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับผมโอเคทีนี้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะตึงเปรี้ยไหมนะครับผมสำหรับทีมนี้อ่าโดยความที่ว่า สามแสน นะครับผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าผมสู้กับตัวพลังเยอะๆนะครับผมปัญหาเลยคือทางด้านของเจเมเลโอนาเขาน่ะน่าจะมี crit ที่สูงแล้วคุณดู <laughs> แล้วคุณดูเจเมเลโอนาผมอ่ะยังไงก็แตกจาก ulti ของเขาไม่เป็นไรนะครับผมพยายามอย่าให้เจ๊แตกก็แล้วกัน <laughs> ถ้าเจ๊แตกนี่ก็ก็คือจบเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าผมยังปั้นคีได้ไม่เยอะนะต้านคีก็ไม่เยอะดังนั้นก็โดนทีก็คือติดคีอย่างแน่นอน <laughs> เอาแล้วฝั่งนู้นเปิดครับผมอ่าปิดด้วยอันนี้เอาแล้วไงต่อแม่มดครับผมปึ๊บแล้วก็ปล่อยไปครับผมเปิด mana skin แบบตึงๆเพื่อลด damage ฝั่งนู้นเขาก็มีแม่มดเหมือนกันโอ้โห ทีมเหมือนกันนะผมแต่พลังสูงกว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน auto ว่าใครเดี๋ยวจะชนะเขาผมว่าเขาน่าจะชนะนะเพราะว่าเขาปั้นได้ตึงกว่าผมอะมีแค่ตัวเดียวก็คือแอตตาผมตึง <laughs> มาดูว่าจะรอดเลยจะร่วงครับปึ๊บแม่มดผมก็ห้าดาวแดงด้วยสิเอ้ยฝั่งเขาก็ห้าดาวไหมเออถูกแล้วห้าดาวห้าดาวห้าดาวแดงอะไรเดี๋ยวติดมาจากเกมอื่นแล้ว <laughs> แล้วใส่ไปจังหวะนี้ตู้เข้าไปโอ้โหไม่ติดคีครับผมปั้นได้ไม่สุดอืมเสียดาย แล้วจังหวะนี้ใจไงเขาเล่นแบบสูตรเดียวกับเราเลยนะแต่เจชาร์ลอตเขาประสานว่ะ เอาแล้วจังหวะนี้ จะรอดหรือจะร่วงฝ่ายไหนจะเป็นคนแพ้แล้วฮิว <laughs> ฮิวเดือดมากนะครับผมอ่ะทีมนี้มันก็คือทีมที่แบบดีที่สุดแล้วแหละนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าใครไปใส่พวก damage ล้วนยังไงโอ้โหแพ้แน่นอนตัวนี้มันฮิวยับครับ เอาแล้วโอ้โหเจมิเลโอน่าผมจะตายว่ะ แล้วแม่มดใกล้จะมาไม่เป็นไรครับฮิวปึ้งเข้าไปครับผมหนึ่งแสนครับฮิวหนึ่งแสน <laughs> นี่ผมใส่อ่าเป็น def นะอันนี้แม่มดใส่เป็น def ถ้าเกิดว่าผมใส่เป็น เอช พี อาจจะมี สองสามแสนนะ <laughs> ว่าดิวเถื่อนจริงๆอ่ะ โอ้โหแล้วแบบ ทีมแบบไม่มีใครยอมใครอ่ะทุกคน เอาไปเอาไปนะครับผมน่าจะได้เร่งเวลาอ่ะเร่งเวลาไหมนะครับผมทีมผมเนี่ยก็แอบเสียเปรียบอย่างเอ้ยไม่ดิทีมเขาดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมทีมเขาล่วงไปตัวหนึ่งแล้วไม่ต้องแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าแอตตาเขาเนี่ยจะพลิกเกมไหมอันนี้เราก็ต้องรอดูก่อนปึ๊บอือเจเมเลโอนาต่อยมาครับผมเจชาลอต buff ตัวเองโอ้โหจะตาย อือเอาตายไปแล้วนะครับผมโอเคต่างคนต่างตายเอาละใครจะอยู่ใครจะล่วงมาดูกันครับ ตอนนี้อือหือเจเมเลโอนาต่อยไปอีก โอ้ฝั่งเขาใช้ skill มาโอ้ติดเผามาอีกแล้วจะตาย <laughs> จะตายเอาเนี่ยปึ๊บโป้งเข้าไปอืมเจ๊อืมจะตายก็ไม่ตายนะเจ๊เขาเนี่ย โอ้โหเรื่องฮิวแบบอืมเถื่อนจัดโอ้โหต้องยอมรับว่าฮิวเถื่อนจริงๆผมน่าจะแพ้เพราะว่าพลังน้อยกว่านะผมทีมนี้แม่งเถื่อนจริงๆ หรือว่าจะพลิกเกมไหมอือหือเรียบร้อยพลิกเกม <laughs> บอกแล้วขึ้นอยู่กับแอตตาเลยนะครับผมทีมนี้ <laughs> โอเคนะครับผมก็ชนะมาได้ถือว่าเป็นการสูสีสู้กับทีมรูปแบบเดียวกันของกับตัวเองอ่ะเดี๋ยวเรารีหาแบบพลังเยอะๆก่อนอ่ะอันนี้ก็ไม่ไหวนะถ้ายิ่งมีแม่มดเนี่ยไม่ไหวแน่นอนแล้วเขาปั้นยังไงวะเนี่ยสามแสนหกเลยเว้ย <laughs> อันนี้ผมปั้นได้ไม่ตึงเท่าไหร่อ่ะโดยเฉพาะเจ๊ชาลอตยังแบบไก่กาอาราเล่อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวขอหาอีกสักทีมหนึ่งนะครับผม อ่ะสองพันสี่อันนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอันนี้เจ๊ไม่เร็วหน้าใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอทีมประเภทนี้นะครับผมกับตัวนี้ของผมเนี่ยอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากันนะระหว่างการใส่เวนเจนนะครับผมกับการใส่เอ่อ ตัวฮิวแบบผมอ่ะมากับคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วที่เราเดี๋ยวจะลอง auto ดูนะครับผมปึ๊บโดนประสานมาโอ้โหต่อยแรงเสียจริง <laughs> โดนประสานจากอ่าอะไรนะเวนเจน ลด damage ปึ๊บเข้าไปนะครับผมแล้วก็แม่มดได้ฮิวอยู่นะครับผมปั๊บแล้วก็ต่อยถ้าเกิดว่าแม่มดเนี่ยมีเลือดเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยเนี่ยน่าจะแบบฮิวตึงจัดเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเลือดทีหลังนะ ตอนนี้ก็ฮิวตึงแล้วนะฮิวแสนหนึ่งนะครับผมมีบางช่วงฮิวแสนหนึ่งก็นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีการตัดฮิวไงยังไงเราก็ เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละแบบนี้มันก็โอเคแล้ว ที่เหลือก็ทำให้มันถึกขึ้นก็พอแล้วประสานไปครับปึ๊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 บโอเคนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้แบบผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปไอเซตตัวนี้ไว้ใช่ไหมมันก็จะมีการไปต่อยเจเมเลโอและทีนี้ทำให้ mana skin ลด damage ของผมมันหายเพราะฉะนั้นผมก็ ต้องเปลี่ยน <laughs> ต้องเปลี่ยนเถอะไม่งั้นเนี่ยตายแน่นอนครับอ่ามันเป็นแบบนี้แหละนะครับผมไอยังไงอะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเป็นฝ่ายที่ไปต่อสู้เขาใช่ไหมคนที่เร็วกว่ามันจะคือฝ่ายเราเว้ยถ้าเกิดว่า speed เท่ากันนะแต่ถ้าเกิดว่า speed เอ่ออยู่ที่ว่ายังไงอะ อ่า speed ไม่เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมพูดอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวขอ stop ก่อนอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้สิ่งที่ผม กำลังจะอธิบายถึงก็คือ ถ้าเกิดว่า speed เราเท่ากันใช่ไหมอ่าเมื่อกี้เมเลโอนาเขากับเมเลโอนาผมเนี่ยมัน speed เท่ากันนั่นแหละด้วยความที่ว่าผมเป็นคนไปฝ่ายตีเขาใช่ไหมมันก็ทำให้เจเมเลโอนาฝ่ายผมเนี่ยนำเขาอยู่นะครับผมเห็นไหม speed เท่ากันก็จะมีการนำเขาแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะกับการนะผมฝ่ายเขามาลุกเราเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะไปอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนเขาเนี่ยก็จะได้เริ่มก่อนเพราะฉะนั้นทีมนี้มันกันบ้านได้นะครับผมแต่เล่นเองเนี่ยก็พยายามดู speed ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยจะเร็วกว่าถ้าเกิดว่า speed เสมอกันยังไงเราก็เร็วกว่าได้เปิดก่อนนะครับผมอ่ะไปกันต่อครับปึ๊บ อืม buff ไปครับ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะร่วงจังหวะนี้มีเผาไหม้โอ้โหหกหมื่นห้า ฮิวแบบตึงจัดเรียบร้อยเจ๊แตก <laughs> แล้วแค่อย่างเดียวครับผมแอตตาเขาจะพลิกเกมหรือเปล่านะผมเพราะว่าค่อนข้างอันตรายเลยไอ้เรื่องแบบนี้โอ้โหประสานมาอือหือ แล้วเจ๊ชาลอตของเราเปิด buff ไปครับผมเพื่อลด damage ความเสียหายแล้วก็ประสานติดไฟไปครับเออ เจเมเลต่อยเข้าไปดูดยั่วยุ <laughs> ยั่วยุยังไงแต่ถ้าโดนปั่นหมูก็แตกนะครับผมอ่ะโลหายไปแล้วครับจังหวะนี้ เอ้ย เจ๊เอาดีๆ <laughs> เอาเผาให้มันตายเออตายปะตายต้องต้องตายแม่โอ้ไม่ตายโอเคนะครับผมสับไม่เข้าด้วยอ่ะ ก็ก็อยู่ที่เขาแหละ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมก็ชนะไปอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็พยายามระวังด้วยถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่าย พี วี พี ก็อย่าวางใจ auto นักโอเคเรามาพูดถึงแล้วก็สรุปเกี่ยวกับทางด้านของตัวละครอย่างเจเมเลโอนาดีกว่าบางคนเนี่ยอาจจะเฮ้ยรู้สึกว่ามันก็เหมือนตัวละคร damage ปกติใช่ไหมอ่ะมันก็เหมือนตัวละคร damage ปกติเพราะว่าเราเนี่ยก็ปั้นสาย damage กันอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเป็นพลังเวทนะครับผมเป็น crit rate crit damage ไม่ได้ต่างจากตัวละคร damage ปกติเลยแต่สิ่งที่ต่างกันคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าหนึ่งเลยนะครับผมเจ๊เป็นสายอะไรสายแท้งทำให้เจ๊เนี่ยตายยากนะครับผมอ่าแล้วก็ damage ก็แรงถ้าเกิดว่าคุณลองเอามาเทียบอ่ะเอาเป็นเจเมเลโอน่านะครับผมคุณมาทำเป็น damage ใส่ทีมของคุณแล้วคุณเทียบกับอ่ะได้จูเลียสนะครับผมหรือว่าได้ฟาน่าอะไรก็ตามคุณคิดว่าฝ่ายไหนจะชนะก็แน่นอนครับเจเมเลมีทั้งความถึกนะครับผมมี mana skin เผาไหม้ก็เป็นตัวละครที่โคตรแรงดังนั้นมันไม่ใช่ธรรมดานะครับมันอาจจะมองว่าเฮ้ยเอ่อ skill ต่างๆนานาเนี่ยของเจ๊เนี่ยมันค่อนข้างธรรมดาแต่การใช้งานเนี่ยนับว่าเป็นตัวละคร damage ที่ดีที่สุดณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับผมดังนั้นเจ๊เมเลเนี่ยไม่ได้กากนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือน่าจะไม่มีใครเล่นจูเลียสแล้วเนาะเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีเจ๊เมเลห้าดาวเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นได้เลยก็คือยั่วยุฝ่ายตัว damage ที่สูงที่สุดใช่ไหมยั่วยุแวนเจนมาแวนเจนตีปุ๊บโอ้โหสกิดนะครับผมแทบไม่เข้าและทีนี้ยังโดนปล่อยไฟใส่แล้วแบบว่าด้วยความที่ว่าจูเลียสเป็นตัว damage ใช่ไหมบางเฮี้ยๆนะครับผมโดนไฟไปไม่กี่ทีแม่งแตกนะครับผมทั้งที่เมเลโอเนี่ยยืนได้ชิวๆนะครับผม damage ก็แรงนั่นแหละนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเจเมเลเนี่ยไม่ได้กากส่วนการอาวุธประจำตัวถามว่าจำเป็นไหมผมแนะนำเลยนะครับผมเอาจริงเราไม่จำเป็นต้องขัดก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นสายเผาไหม้โดยปัจจุบันเนี่ยอย่างที่คุณเห็นสองสามแมตช์ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมเล่นเป็นสายเผาไหม้เลยนะครับผม damage เรื่องความแรงเนี่ยก็จะมาจาก skill ตัวนี้แต่คุณเห็นไหมว่าผมไม่มีคีนะครับผมทำให้เรื่องความแรงเนี่ยก็ถูกตัดไปนะครับผมดังนั้นต่อให้ผมเนี่ยมีการ์ดขาดสูงเท่าไหร่มันก็ไม่ได้มีผลหรอกครับเพราะคีผมเนี่ยเจ็ดสิบ <laughs> มันน้อยนะครับผมแต่สิ่งที่ผมเนี่ยยังแรงอยู่เหมือนเดิมก็คือเรื่องของ Magic เอ ที เค นะครับผมแล้วก็ เอ ที เค บางคนอาจจะทำได้สูงกว่านี้เนาะเพราะว่าเรื่องของการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะมีการเผาไหม้ตามพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีคีย์ก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมาใช้อะไรนะตรงนี้นะครับผมอ่ามี mana skin อยู่ใช่ไหมเมื่อโจมตีจะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่จำเป็นนะครับผมแต่ยังไงก็เอาจริงๆแล้วเรายังใส่ตัวนี้ได้อีกนะครับผมทำให้เผาไหม้ได้แรงกว่าเดิมแต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนี้เนี่ยเราจะขาดการแจก mana skin ให้กับเพื่อนเนาะดังนั้นก็ ไม่แนะนำกันแล้วกันนะผมใส่เป็นการ์ดประจำตัวนี่แหละจะได้แจก mana skin ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมเล่นเป็นสายถึกไปเลยตอนนี้ทีม damage ก็คือไม่ได้สกิดแล้วนะครับผมอาเจชาร์ลอตนี่แม่งก็ถึกอยู่แล้วแอตตาเนี่ยปั่นให้ถึกเข้าไปอีกไอตัวนี้นะครับผมยังแจก mana skin อีกโอ้โหถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นทีมเผาไหม้บอกเลยว่าร้องเอาจริงร้องมากนะครับผมตอนนี้แทบจะเล่นไม่ได้เลย อ่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครอย่างเจเมเลโอนานะครับผมก็ลองไปปั้นดูสำหรับผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าชื่นชอบนะครับผมยังมีตัวละครในอนาคตอีกอ่าลืมบอกไปขอต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับผมอย่างเช่นตัวละครอย่างยูโน่เข้ามาทีมเขียวใช่ไหมและถามว่ามันเป็น meta มากไหมเอาจริงมันก็โกงนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าเจเมเลโอนาเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรเป็นตัวแท้งนะครับผมแถมมี damage ได้สูงตัวนั้นมี damage สูงก็จริงนะครับผมแต่เขาเป็นตัว damage ใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้ตายง่ายถึงคุณอยากจะเอามาเล่นกับเจเมเลโอก็ตามเถอะผมก็ยังไม่แนะนำอยู่ดีเอาจริงคุณไปใส่อ่ะอย่างเช่นทีมเขียวเลยเจเมเลโอนานะครับผมอาเจชาร์ลอตวาเนซ่าในอนาคตอ่าเอาตัวอะไรอีกนะครับผมที่มันเป็นแท้งอืมเอาเอาตัวนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะอย่างเช่นริวเอาไปใส่ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นตัวฮิวอ่ะตัวฮิวมิโมซ่านะผมซีซั่นถัดไปเอาไปได้นะครับผมคุณอยากเอาอะไรก็ใส่ไปได้เลยเพราะว่าตัว damage นี่มีทั้ง damage มีทั้งถึกแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปหาตัว damage ตัวอื่นดังนั้นยูโน่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอามาเล่นคู่กับเจเมเลโอน่าก็คิดให้ดีๆนะครับผมเอาจริงๆมีแค่เจเมเลโอน่าก็เป็น damage ที่ดีอยู่แล้วลองเก็บอีกสักหน่อยนะครับผมผมคาดว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะไม่ต้องเชื่อนะผมมีความรู้สึกว่า meta ทีมฟ้าเนี่ยกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับผมโดยการกลับมาเนี่ยก็คงเป็นใครไม่ได้นะผมนอกจากเป็นทางด้านของตัวละครอย่างโนเอลนะครับผมอาจจะเป็นโนเอลร่างวาคิลี่อ่ะถือหอกนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นสายแท้งอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นก็ได้นะครับผมอันนี้เราก็ต้องรอดูในอนาคตเนาะดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch มึง keep on กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำเพื่อ